น้องอาจสิหาสิหาวิธีห้ามใจ หักอาย เมื่อเทวดาบอกกล้ายืนยันถึงชาติต่อไป น้องจึงขอเททั้งใจ หักอายหมดในชาตินี้ แทนไมตรีแทนฮักดีๆที่อายมีให้ ส่งมอบความหมายฮักที่จริงใจให้อายเต็มที่ หัวใจจนจนถูกใจสักคนฮักมากอย่างนี้ เวลาชาติเดียวที่มีอยากใช้ทำดีแทนคุณบ่พอ หนักบ่ท้อ เหนื่อยน้องก็ บ่แค ขอเพียงแต่ได้ ดูแล ได้ทำดีต่อ
โอเค สรุปจบที่ตัวนี้นะพี่ นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองด้วยนะครับขอบคุณนะครับนะแล้วก็ผมว่าตัวนี้ดียังไงนะครับ รุ่น พี เอ็น ห้าพัน คิว ตัวนี้จะมี crossover ในตัวด้วยนะครับ ปรับเบสปรับกลางปรับแหลมนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญกล้องมาแพนด้านหลังให้ดูหน่อยนะครับ จะมีปรับเบสปรับกลางปรับแหลมข้างหลังได้นะครับ อยู่ที่เราเลย ถ้าไปเบสก็ซับวูเฟอร์เลื่อนมาตรงกลาง ถ้าไป low cut ก็คืออ่าปรับเสียงกลางนะครับ ดันมาให้สุดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ย่านความถี่เลย ติดเบสหน่อยนะครับ กลางติดเบสก็กึ่งกลางนะครับ ถ้าชอบกลางใสๆนะครับ ก็หมุนมาที่ข้างหลังนะครับ ย่านความถี่นี้เลยนะครับอ่าตามนี้เลยก็จะเป็นกลางใสๆแล้วถ้าปิดหมดก็จะกลางจะออกเป็นกลางแหลมเยอะๆเลยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่ถ่ายหน่อยก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ